หล่อว่ะคันนี้สีดำเงาฉ่ำแบบนี้ ปี 2016 นะ 1.8 EL ตัวท็อปสุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight กระจังหน้า Type R เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดุดันมาก ๆ โลโก้ H แดงตรงกลางตัวใหญ่ ลิ้นหน้าคาร์บอน Kevlar ตัดหมอกไม้คู่หนึ่งไฟเลี้ยวมุมส้ม ดูตัดกับตัวรถนะ ปี 2018 นะครับ ยางแม็กก็ใหม่ๆ เบิกให้ด้วยน็อตเลสีน้ำเงินยกชุดเลย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว มือเปิดโครเมียม ตัวนี้เป็น keyless นะครับดิสเบรก4ล้อ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะครับ สปอยเลอร์หลังไฟถึง3แล้วก็โลโก้ H แดงตรงกลาง กล้องมองหลัง built-in ให้ตรงนี้เลยนะครับ โลโก้ RS ติดแต่งให้ด้วย ภายในคันนี้ 130,000 กิโลไมล์น้อยมากนะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าให้ตัวกระจกไฟฟ้าได้มา 4 บาน ออโต้คู่หน้าเลยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction cruise control entertainment จัดให้เต็มระบบคอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอยมี Defi ชุดใหญ่ด้วยนะครับ จอ built-in เดิมจากโรงงานรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้ว สามารถเปิดแอร์ผ่านหน้าจอได้ด้วยนะครับ และแอร์ตัวนี้เป็นแบบ dual แยกซ้ายขวาเบรกมือเบรกโฮไฟฟ้า เบาะหนังสีครีม ตัดด้วย Kevlar ทรงดีมีฉีกไม่มีขาดเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะ ส่วนที่ห้องเครื่องนะครับ คันนี้จัดว่าเนียนสุดน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเบ้าโช้คซ้ายขวาเดิมสนิท เครื่องยนต์4สูบเรียงวางขวางแบบขับหน้า เครื่องแห้งแบบนี้รอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งระบบเบรก ABS แบตเตอรี่พูม่าอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานผ่อน 11,000 ราคาสุดพิเศษ 599,000